ชาเย็นมีสีไม่มีสีแล้วมันจะแตกต่างกันอย่างไรเหรอมาฟังค่ะ ชาเย็นนะคะ เป็นสารพิษเงียบดื่มทุกวันเสี่ยงตับพังและไตวายแบบที่คุณเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยนะ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าอีสีส้มเข้มๆเนี่ยมันอาจจะฆ่าคุณช้าๆ เพราะสีส้มที่มีผสมอยู่ในชา มันเป็นสีสังเคราะห์ที่ชื่อว่า Yellow Sunset หรือรหัสของมันเนี่ยก็คือ E110 นะ เป็นกลุ่มพวก Additive คือไม่ได้มีประโยชน์ใส่เข้าไปเพื่อให้สวยงาม สารตัวนี้มันเคยโดนแบนในหลายประเทศ เพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อการกระตุ้นการเกิดมะเร็ง ภูมิแพ้รุนแรง และทำลายตับไตแบบช้าๆและนี่ก็คืองานวิจัยและป้ายเตือนจากกลุ่มยุโรปก็คือแบนเลยนะ ชาไทยที่มีส่วนผสมของพวก Sunset Yellow คือบางร้านเนี่ยก็ add ใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อให้ชาที่สีมันแบบใสๆไม่มีสีเนี่ยกลายเป็นสีส้มแล้วมันดูน่ากินน่าทาน และนี่คือสาเหตุที่ทำลายตับไตของคุณเนี่ยไปช้าๆเพราะคุณได้รับสารเคมีในทุกวัน สุดท้ายไตพังโดยไม่รู้ตัวเพราะกินชาเย็นที่มีตัว Yellow Sunset เนี่ยเยอะจนเกินไป และยังไม่จบแค่เรื่องสีนะคะ ชาเย็นที่คุณเนี่ยกินไปทุกวัน คุณจะเสี่ยงต่อการเป็นนิ่วในไตมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า เพราะว่าชาแดงชาดำเนี่ยจะมีสารที่ชื่อว่าออกซาเลตเนี่ยสูงมาก สารเหล่านี้เมื่อเรากินเข้าไปเยอะๆนะคะ จะสะสมในร่างกายแล้วก็ไปจับกับพวกแคลเซียมในไตกลายเป็นการตกตะกอนของแคลเซียม กลายเป็นนิ่วในไตได้ แล้วการเป็นก้อนนิ่วนะปวดท้องทรมานแบบสุดๆอะเธอ และถ้าเกิดว่าคุณกินทั้งชาเย็นดื่มน้ำน้อยแล้วก็กินของเค็มจัด พวกกลุ่มนี้เร่งปฏิกิริยาให้คุณเนี่ยเป็นนิ่วในไตแบบรวดเร็วขึ้น และคนที่เป็นก็จะเสี่ยงต่อการเป็นซ้ำคุณอย่าคิดว่าอีชาเย็น 20 บาทเลยมันร้ายแรงขนาดนี้เลย ชาเย็น 20 บาท อาจจะเป็นจุดกำเนิดค่ารักษา 200,000 บาท แบบที่คุณเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้มาเลยก็ได้ ลองคิดดูค่ะว่าอยากจะดับร้อนหรืออยากจะดับอนาคต และทีนี้ทำอย่างไรล่ะ ก็มันอยากกินนะคะ อันดับแรกเลยก็คือให้ชงเอง หาชาที่ไม่ได้มีส่วนผสมของ Yellow Sunset ตอนนี้ก็มีร้านนะคะที่แบบออกมาทำ PR กันว่าเฮ้ยฉันไม่ผสม Yellow Sunset แล้วนะ ถ้าดูไม่ออกว่ามีหรือไม่มี ชาเย็นที่ซื้อมาเนี่ยเทใส่แก้วขาว แล้วก็ลองเทชาเย็นออกลองดูว่าขอบแก้วเนี่ยค่ะมีสีเกาะอยู่เยอะหรือไม่ ถ้าเยอะก็คือใช่เลย Yellow Sunset จ้ะเธอ แล้วก็ลองหยุดชาเย็นชาแดงไปนะ แล้วก็ไปหาพวกชาร้อนนะคะ พวกชาเขียวพวกมัทฉะชาใบมากินก็ได้นะ พวกนี้จะมีตัวสาร EGCG Epigallocatechin Gallate ซึ่งเป็นสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดี มีผลที่ดีต่อทั้งสุขภาพแล้วก็สมองด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวให้มากแต่ให้ความสำคัญกับสุขภาพและการเลือกกินทั้งอาหารแล้วก็ไลฟ์สไตล์ให้มากนะจ๊ะเธอ เพราะร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ และไม่ใช่เรื่องตลก ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยชอบข้อมูลดีๆแบบนี้ ในการดูแลสุขภาพนะคะ ก็กดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ กับฝ้าย CEO Factory Thailand ผู้เชี่ยวชาญด้านเสริมอาหาร Certified จากกระทรวงสาธารณสุข จะเอาเรื่องดีๆ มีความรู้เป็นประโยชน์มาให้กับทุกคนบ่อยๆ ค่ะ